ทะทรงเป็นดวงใจไทยทั้งผอง พระเกียรติก้องเกริกไกรแผ่ไพศาล พระเมตตาต่อผองชนผลตระการ เกินจดจานอนันต์กิจทั่วทิศไทย ศิลปาชีพเสริมส่งดำรงค่า ทั่วแหล่งล่าลือเลื่องเรืองสมัย เหล่าประชาทั้งปวงน้อมดวงใจ ขอถวายพระพรชัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายศิรวิทย์ หะสมัน ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตรัง พร้อมด้วยพนักงานและลูกจ้างสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตรัง